ปิดบัตรให้ดูหน่อยเปิดบัตรให้
แล้วถ้าผมแหลมอะครับ
ดูหน่อย เดี๋ยวเปิดบัตรให้ดูหน่อย บอกเองอ่ะ
ถ้าผมแหลมใส่จะตี
ทุกคนว่าแทงไหมแบบนี้
เปิดมาจะดูชื่อ
จริงครับตอนนี้ผมยังไม่ได้พร้อมตีใครเลยผมตีกับ SC ผมมีแค่ประมาณ
แก๊งอะไรว่าเป็นแก๊งใหญ่ชอบเปิดแต่แก๊งเล็ก
ยังไม่ได้อยู่
อะไร
ไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อ
แก๊งอะไรปากตอนไหนอ๋อเทคนี่เอง
แลบลิ้นสิดูสิ
ไปเดี๋ยวจะไปงัดร้าน
กี่แฉก
เราอยู่ตรงนี้ด้วยกันเราไม่แยกกันนะโอเคไหมเพื่อเป็นการหาตัวไม่ยาก
จริงครับจริงผมพูดจริงครับผมมีแค่21 28เอง
โอ้มันก็เกือบเต็มร้อยแล้วป้า
โอ้ย
เยอะแล้ว
หรือว่าเอง
เป็นอะไรของเขาเนี่ย
ตั้งจริงปะเนี่ย
ว่าไงเป็นไร
ทุกคนว่าแทงไหม
แล้วสรุปเองอายุเท่าไหร่
อ่านไปเอาอีกพี่เอาอีกพี่โจนัสขอหน่อย
มีรถไม่ได้ใช้แล้วเว้ย
พี่
ทำไม
พี่รับมาแล้วนะ
ฮะ
อยากโดนลุมด่าอยากนอนเป็นศพ
แรงว่ะ
โดนกระทืบโดนส้นตีน
โอ้โห
อยากโดนแทง
แก๊งอะไรให้ผู้หญิงมาคุยออเทคนี่เองผู้ชายมีตั้งเยอะให้ผู้หญิงมาคุยออเทคนี่เอง
โอ้ยใครมันเล้าวะเฮีย เราแรงแรงไป
ยืนเงียบเลยนะอ๋อยืนหน้าแก๊งใหญ่เลยเงียบพอรักแก๊งเล็กแม่งใส่สุดออเทคนี่เอง
โอ้ยกลัว กลัว
แพ้นะอันนี้เมมอยู่ไอเชี่ยนี่ปากดีจัดชื่ออะไรวะ
ลั่นไปเพื่อน
ชื่อแบ็คสตาร์บอยครับ
พี่เคซี่สู้ๆนะ
เวลามีอะไรสะกิดกูได้กูแบ็คสตาร์บอย
พี่เคซี่สู้ๆนะสงสารพี่เคซี่ไปแบบบอกมาว่ะ
แต่ก็จบเลยใช่ไหมครับสภาประกาศจบแบบอืมอ๋อก็คือยังไม่พร้อมใช่ไหมครับ
ไม่เคยพร้อมเลย
ยังไม่พร้อมเนาะ
เคยอะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วครับ
เฮ้ยผมพอแล้วเขายังไม่พร้อม เปิดเลยก็ได้ไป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 เปิดเลยไปน้องเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยยิงยิงแทงไปเลย
โอ้ย
ไม่เคยพร้อมเลยสัตว์
พ่อครับอุ้ยชิบหายแล้ว
ยิงพี่ยิง
อุ้ย
อุ้ยใครมันหิววะกูรู้นะเว้ย
ไม่บอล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 
ไม่ได้สวน
ไม่บอล
ไม่ต้อง
เขาจบแล้วเขาก็ไม่เอาโปรเทคแสดงว่าเขาก็พร้อมอยู่นะ
เออ
แต่เขาไม่เอาโปรเทคนะพี่หลอดเขาจบแล้วอะ
จบแต่ไม่ใส่
แทงไว้ก่อน
รู้ว่าพร้อมแล้วปะ
แทงไว้ก่อนกลัวโดนข้าวไปแดก
แล้วสรุปมันพูดจริงไหม
จริง
อยู่ถ้ามันพูดจริงก็100 ใบไม่ใช่หรอ
นมสด
ก็มันมีผู้หญิงตัวหนึ่งที่มาพูดมันปากตอแหลอ่ะ ดัดจริตอ่ะดัดจริตอ่ะ ปากแม่งตอแหลไม่รู้แม่งเลขอะไรอยากเอาไปใช้บ้างไหวพี่อ่ะ
เบนซินครับผมเบนซิน
เอ้าอะไรอะโต๊ะจีนตบไปหรอกูเพิ่งกูแคสไอ้ควย
พี่กีฬาทำไมค้างเลย
โอ้โต๊ะจีนจบแล้วไอ้เฮียไม่ได้แทงใครเลย มาไม่ทันว่ะไอ้เฮีย พอไว้ใจแล้วมันเจ็บ
เคยไว้ใจแล้วมันเจ็บเย้ห่วย
มึงดูหน้ามาดิมึงดูหน้ามาดิแหลมเชียว
มึงไหว้หลอดทำไมไอ้แบ็คฮะ
ไงครับพี่หมู ไม่ใช่พี่หลอดกีฬา
อันนี้หมอขอเคสได้ไหมครับลักกี้ ลักกี้ครับหมอขอเคสได้ไหมครับ ฮัลโหลครับอันนี้ขอเคสได้ไหมครับ
ครับผม
เอาเลยครับหมอครับอันนี้หมอไปไหนไหมครับกลับโรงพยาบาลหรือให้ไปไหนไหม
เอาอะไรวะ
ฮัลโหลครับลักกี้อันนี้ให้กลับโรงพยาบาลไหมครับหรือว่าไปไหนครับ
เอาเลยหมอเอาเลยเอาเลย
กลับโรงพยาบาลนะครับ
เดย์ลืมเช็คชื่อหรือเปล่า5 ทุ่มแล้ว
เฮียลืม เช็คชื่อเช็คชื่อเช็คชื่อ
เก็บรถก่อน
เยสก็อยู่แล้วก็วินตอเป็นพยานนะครับ
ครับ
เป็นพยานได้ด้วยเหรอครับมันทีเฮเนี่ย มีปัญหากับผมอยู่นะยังด่าพวกคุณอยู่เลย
งั้นวินสตอมก็ได้
อ้าวพี่คาริไปไหนละ
เลื้อน โอ้โหพูดปัญญาอ่อน
ไอเรือนชาลี
มาพี่เดี๋ยวหนูพาเข้าเอง
ฮะ
ไปดูไหม อุ้ยได้แชมพูที่ซื้อมาใหม่หอมสมัด
ไป อันนี้ก่อนนะครับไปรอข้างนอกก่อนนะครับ
สภาดูนะล้อหลอกจับ
เอา
ผมล้อหลอกตรงไหนครับนี่ผมก็
ใครบอกให้รอข้างนอกวะเฮ้ยพี่ก็อยู่ข้างในอ่ะ
ทูดาเมจครับพี่ชาย
ใจเย็น
บอกให้ไปรอ
ว่า แม่งไล่กูเหมือนหมูเหมือนหมา
ใจเย็นครับใจเย็น
แก๊งที่ไม่เกี่ยวกันครับ
ครับสภา
ทูดาเมจแหลมไปทั่วครับมันเป็นไรป่ะ
ไม่ได้แหลมกับแก๊งอื่นนะผมหมายถึงแก๊งคุณนะ
เอากับ
เราชิมไหมครับเราชิมไหมครับเอาไหม
รอก่อนก็ได้ครับขอเล่นกับทีวันทีให้ก่อนนะครับไม่ได้กลัวครับ
สภานี้คืออะไร
คุยสัญญาไว้
งั้นคุยต่อเลยนะคุยต่อเลยนะ
สัญญาต่อเลยมา
ต่อเลยนะสัญญาต่อเลยนะครับ กี่ใบครับว่าไง
รอเรื่องซื้อให้ติดก่อนก็ได้ครับ
ไม่เอา
เรื่องมันติดแล้วสภาเป็นพยานไหมครับเขาคุยน้ำเสียงล้อหลอกหรือเปล่านี่สภา
น้ำเสียงไหนที่ได้
เอาเลยไหมครับไม่พูดเยอะเอาเลยไหมครับเอาเลยไหมเอาเลยไหม
แต่ว่าเอาเลยครับกลัวอะไร
รอให้ก็ได้ครับเอาไหม ให้ผมก่อนเลยไหมล่ะ
story แล้วจะพูดอะไรก็ได้เหรอครับแบบนั้นอันนี้คือมีอะไรครับมี story แล้ว
จะแหลมอะไรก็ได้ใช่ปะ
จะพูดอะไรก็ได้เหรอครับดูสถานะแก๊งตัวเองหรือเปล่าครับนี่
มันมีด้วยเหรอครับพูดอะไรก็ได้หรือเปล่า
มีใครไม่มีติดไว้หนูออกไปเอาให้
เอาไหมล่ะคะว่าถาม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ถามว่าเอาไหมเนี่ย
สีแดงไหมครับเอากับเทเวนตี้จีไหม
เอาไหมมา cancel เลยไหม
เอาไหมครับ
เอาไหม
100 ใบ 10M เหมือนเดิมไม่ได้นะ
เอาไหมไหม
20ไปเลย
อะไรคือ20วะ
20M มานะครับ
20M
ว่าไง
อ๋อ
ทูดาเมจ
ทูดาเมจก็แตกแล้ว
เอาพังไปข้างเลยไหมครับเอาไหม
ตรงนี้ตรงนี้
มีครับถ้าผมมีอ่ะเล่นเปล่า
เล่นแก๊งที่ต่ำกว่านี้ต้องเล่นเป็น10เลยเหรอครับ
ไอ้กดแก๊งใหม่แล้ว
กันเนี่ยเอาไหมครับ
เอาพัง
โอเคแยกเลยครับโอเคแยกเลยมาแล้ว
เอาพังไปข้างนึงเลยไหมครับผมถามเนี่ย เอาไหมครับ
ว่าผมเพ้อเนี่ย
โหดไปครับ
ว่าผมเพ้อคืออะไรครับอันนี้
โหดเกินไปครับพี่
ผมเล่นได้หมดเลยนะครับว่าไงครับ
มาแล้วเราไปดูคู่นู้นดีกว่าพี่
ได้เหรอ
หน้ายังเถ่าเลยใครถึง
จะร้องไห้แล้วน่ะ
ไอ้ก๊อฟไปดิก๊อฟ
เกาเกาหน่อยเกาเกาเกาเยอะๆเลย
ไปนู่นแล้ว
เกาเกาเกา
คุยกันตรงนี้เหรอ
โอ้ไม่หายเลย
ธรรมดา
เก้าอี้นั่งไม่พอเลยแม่
พี่ก๊อฟพี่ช่วยทำงานพี่เหรอเนี่ยโอ้
สวยสวย
ใช่ใช่อยู่ทำงานพี่เองเนาะ
เหมือนรีบออกมาจากบ้านอ่ะ
ปีไอ้ขี้ตื่นแล้ว
ใครไม่ปลุกเขาวะ
โอ้สุดยอดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ ใครคนเรียก
โทรหามันประมาณ10 กว่าสายทั้งเบอร์ข้างในข้างนอก
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
คุยข้างหน้าไม่ดีกว่าพี่
ผมว่าข้างหน้า
ข้างหน้าคนเยอะข้างหน้าคนเขาทำงานไปกวนเขา
อาจจะติดอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวเราคุยในห้องนู้นล่ะ
ลอง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวโดนขังอีก
ดีกว่านี้
อย่า
ไว้ก่อนเลย
ไม่ที่พินเตอร์ใครแม่งจับกูมาวะ
มาโอเคเรียกโอเคเล่าก่อนเลย
ไอหมูเล่าไปดิหมู วันนั้นอะ เอาแต่วันแรกอะเพื่อน
กูแกล้งแค้นนะหลอดถ้ามึงจะทำเงี้ย
โอ้ my gosh
นัดกันจะเล่นกันหลายรอบแล้วแค่นั้นแหละ รอต่อเลยเพื่อน
ปวดเชียร์ทุกคน
พี่ก๊อฟ
อ่ะ เดี๋ยวเล่าดิ หรือไม่ต้องเล่าหรือถามเขาเลยเทคว่าไงเขาบอกเขานัดกันเล่นหลายรอบแล้วเล่นเลยไหม
ผมอธิบายอย่างนี้ครับพี่ก๊อฟคือ
ห้องน้ำแป๊บนึงทุกคน
LK ใช่ไหมครับนัดเหมือนจะเคยขอเล่นกับพวกผมใช่ไหมครับได้ครับ ฝั่ง LK อ่ะเคยนัดจะนัดผมเล่นหลายรอบแล้วแต่ผมอะครับเคยเสนอเขาไปว่าถ้าเล่นอะผมเล่นได้แค่รีเดียวเพราะว่าทรัพยากรอะไรต่างๆนะอันนี้คือใน part ของก่อนพักแก๊งไปนะครับพี่ที่ LK เชิญชวนเล่นแล้วก็มีครั้งหนึ่งครับพี่ในเรื่องของตอนหลังจากพักแก๊ง ฝั่งผมอ่ะคนออกแก๊งเยอะผมก็บอกเขาว่าแบบต้องหาคนต้องหาอะไร แล้วเหมือนก่อนพักแก๊งครับผมเคยคุยกับ น่าจะชักนมกับบ๊อบบี้มาครับว่าแบบถ้าเล่นผมพร้อมเล่นแค่หนึ่งรีแบบเล่นวันหนึ่งรีจบ แล้วชักนมอะครับเคยบอกผมไว้ว่าถ้าแบบเล่นหนึ่งรีอะเขาไม่เล่นเขาจะเล่นแค่แบบมีปัญหากันจริงๆแล้วแบบ ในมุมมองฝั่งพวกผมกับน้องๆนะครับมันไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอมาตอนล่าสุดเหมือนเขาก็ชวนเล่นมาครับแต่แบบฝั่งผมก็ยังไม่พร้อมในแบบ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับว่าแบบผมก็เห็นทรัพยากรแบบไอเนี้ย เรื่องปืนเรื่องอะไรของ LK ซึ่งผมมองแล้วยังไงมันไม่มีภาพอยู่แล้วครับ ฝั่งผมแทบไม่มีสิทธิ์จะสู้ได้เลย ครับแล้วผมจะอธิบายในกรณีที่ผมตีกับสกอตนะครับหรือแก๊งก่อนหน้าที่ผมตีมาผมแทบไม่ได้กดแก๊งเล็กเลยใน part ที่ว่า ตอนผมตีกับใครอ่ะผมตีกับคนที่ของแบบผมพอดูโอเคของพอเท่าๆหรือตามกว่าหน่อย พอพูดกันตามตรงอย่างแก๊งผมครับเป็นแก๊งน้องใหม่เพิ่งขึ้นมา ของมันตามทุกแก๊งอยู่แล้ว ยังไงผมไม่มีทางไปของนำแก๊งเก่าอย่าง RF หรือสกอตได้เลย ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้า นั่นแหละครับที่แบบผมจะอธิบายให้ฝั่ง LK ฟังคือ ผมเคย ไออย่างที่เคยเสนอจริงครับก็ อย่างที่ผมบอกก็คือผมเล่นได้แค่หนึ่งรีจริงๆเพราะว่า เหมือน ถ้าเล่นหนึ่งรีผมก็แบบอยากเรียนรู้ข้อผิดพลาดในอะไรหลายๆอย่างอ่ะแต่แบบว่าถ้าเล่นมากกว่านั้นฟังผมก็ไม่ไหวกันเหมือนกัน
อ่ะโอเคเอาพี่ฟังเข้าใจเราแล้วเอาในพี่ของ LK หน่อยถ้าในแง่งัดแบบนัดแล้วไม่เล่นอ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้เว้ยแต่ถ้ามีเรื่องจนติดอ่ะพี่ขอฟัง
ไอ้แบ็ค
ก็เหมือนสัญญาใจป่ะพี่มันเหมือนแบบมันผิดคำพูดป่ะ ก็พูดกับเราไปแล้วอ่ะ ไอ้อย่างหนึ่งที่บอกกดอะไรไม่กดแก๊งเล็กอะไรเห็นก็กดแก๊งไปทั่วนะ แก๊งก็กดจนเขายุดไปแล้วเนี่ย
ตอนเขาพาแก๊งเขาประมูลรถแข่งกับผมตั้ง200 กว่าล้าน
แล้วก็มีหลังประมูลรถอะครับพี่ที่มาชวนพวกผมเล่นอะแต่พวกผมติดหนี้อยู่อะ 200M อะ
ผมไม่รู้หรอกว่ารถ
เขาบอกว่าผมพร้อมก็จะเล่นเขาก็ไม่เล่นเขาก็หนีไปตี SC
ผมไม่รู้หรอกว่ารถอ่ะเขาได้ไปเท่าไหร่ตอนนั้นอ่ะแต่เขาประมูลบิดกับผมก็เกือบถึง200นะรถที่ผมมาได้ รถที่เขาได้ผมไม่รู้ว่าถึงเท่าไหร่ไงเงินก็เหลือ
เขาบิดนี่เลย195รอบท้ายอ่ะที่เขาบิดอ่ะ
มันก็เหลืออะไรมันก็เหลือจะไม่เล่นได้ไงก็เห็นเล่นกับแก๊งอื่นก็เล่นเยอะนี่ พวกผมเล่นได้แค่รีเดียว
ปืนใหม่ก็
มันสู้ไม่ได้หรือมันไม่อยากสู้หรือเปล่า
ไม่ได้นะนั้นฟังมุมพี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งแซะกันคือมุมพี่เนี่ยพี่มองว่าในกรณีที่ เนี่ยตัวสภาเองไม่รับรู้ตัวพี่เองไม่รับรู้ว่าเรามีการพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนกับการเรื่องนัดเล่น story ถูกไหมทีเนี้ยถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วอะทาง LK เรียกมาบอกว่าเอ้ยมึงผิดสัญญากูฝั่งนี้บอกเอ้ยกูเล่นได้แต่กูเล่นแค่รีเดียวพี่ว่าตรงเนี้ยมันต้องคุยกันเองให้จบ นอกเหนือจากอีกกรณีหนึ่งคือทาง LK มองว่ามันมีเรื่องที่เป็น story จริงที่ทางสภาสามารถตัดเป็น story ได้อันเนี้ยพี่ว่าต้องคุยแต่ในกรณีที่มาบีบพี่ว่าเอ้ยพี่ผมสัญญาจงสัญญาใจนู่นนี่นั่นไอ้สัญญาใจของพวกมึงอ่ะได้ขึ้นตรงกับสภาหรือเปล่าหรือสภารับเรื่องหรือเปล่า
ให้สกอตมี protect อ่ะ
ถ้าไม่มีเนี่ยพี่ก็บังคับเขาได้ไม่ได้นึกออกใช่ไหมในกรณีอีกแบบหนึ่งสมมติว่า LK กับเทคเนี่ยมีการตกลงกันว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวกูจะเล่นกับมึงในวันที่20เดือนนี้สมมตินะแล้วถึง20เดือนนี้ปุ๊บมันไม่เล่นอย่างเงี้ยพี่อาจจะบังคับให้ตีได้เพราะว่าสัญญามันมีนึกออกไหม ทีเนี้ยพี่มาแนะนำว่าถ้าจะไม่เรื่องนี้บานปลายอ่ะลองคุยกันเองก่อนว่าเอาไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้มีกลิ่นขึ้นมายังไงแน่นอนว่าการใช้ชีวิตในเมืองค่อนข้างให้เป็นลำบากแน่นอนนะพี่ลองคุยกันก่อนว่าอยากเล่นเนี่ยเท่าไหร่ดี พี่ว่ามันตกลงง่ายกว่าการที่มานั่งหาซื้อเรื่องกันไหม เอาไงเอกพี่ว่าเขาอยากเล่นกับมึงแหละกูว่า เรื่องนี้อยู่ที่มึงว่ะ
พี่ผมพูดกันตามตรงนะผมสกับสกอตอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบมีกระทบกระทั่งกันมาสักพักอะครับแล้ว ผมถึงแบบฮึบฮึบเอาของมาสู้กันหมดอะแล้วก็ผมอธิบายให้ฟังว่าถ้าแบบเห็นในตอนประมูลรถใช่ไหมครับว่าเงินอาจจะประมูลเยอะผมพูดตามตรงนะ อันนั้นอะเป็นเงินของคนคนเดียวไม่ใช่ของพวกแก๊งเลยครับเงินแก๊งไม่ได้มีขนาดนั้น
พี่ใหญ่ตีกันงาน
พักจริงครับ
นี้งานดำฟรี
มีแล้วที่มีคนมาบอกว่าเทค ไปงานร้านประชาชนใช่ไหมมีแค่หนึ่งกลุ่มครับกลุ่มนั้นมีแค่5คนไม่ได้มีใครไปแจมหรืออะไรเลย เท่ากับว่าคนที่ฟาร์มอยู่ในเมืองจริงๆมี5คนกับ อีกหนึ่งคนที่ประมูลรถครับคือมีแค่นั้นจริงๆครับทรัพยากรของเทคไม่ได้เติบโตในด้านของอาวุธเลยครับตั้งแต่วันที่พักแก๊ง ในส่วนของปืนใหม่ครับก็นั่นแหละครับเป็นแค่คนเงินของคนคนเดียวไม่ได้แบบของทุกคน สามารถให้สภาเช็คได้เลยนะครับว่าแบบปืนหรืออะไรของเทคแบบแทบไม่ได้ขยับกันเลย ยังอยู่กับที่
คือตรงนี้พี่มองงี้ไว้เทคคือในกรณีนี้พี่เข้าใจในเรื่องทรัพยากรที่แตกต่างนะแน่นอนว่าทาง LK เขาอยู่มานานเขาอยู่มาก่อนเขาแน่นอนว่าทรัพยากรเขาต้องเยอะกว่าแล้วนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ แต่การสิ่งหนึ่งที่พี่มองว่าเราต้องเรียนรู้ตอนนี้คือเราต้องเจรจาหน่อยว่าเอ้ยพี่ผมเล่นได้นะอาจจะต้องลดตรงนี้พี่ลดนี่ลดนี่หน่อยได้ไหมไม่รู้นะพี่แค่พูดแบบไปเรื่อยไม่รู้ LK ใจดีหรือเปล่านะว่าเออผมเล่นด้วยได้นะแต่ผมขอจำกัดปืนได้ไหมจากรถประมูลได้ไหมพี่ของเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับเจรจาบางอย่างนะแต่กับการถ้าเราบอกว่าเอ้ยผมก็ไม่พร้อมตอนนี้ไม่เล่นแน่นอนพี่ก็ตัดเรื่องนี้ทิ้งได้เลยเนี่ยตรงนี้เรายุติได้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่ยืนยันคำเดิมว่าไม่มีการทำสัญญาสภาเนี่ยสภาไม่บังคับตีแล้วเราไปสัญญาใจกันมาพี่ไม่รู้หรอกว่าตรงสัญญาใจนั้นอ่ะมีใครเห็นรับรู้บ้างแต่ตัวพี่ไม่รับรู้ตัวสภาไม่รับรู้
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับ ฝั่ง LK ผมพูดตรงๆนะว่าถ้าเล่นตอนนี้นะครับผมพูดตรงๆเลยนะผมเล่นได้แค่ไม้มีดปืนไม่มีแล้วนะครับ ปืนบนไฟผมเล่นกันไม่ได้เลย เพราะว่าผมทุ่มของทั้งหมดกับสกอตไปหมดเลย
แล้วจะเล่นไหมครับ
ถ้าเล่นไม่ปืนได้ไหมครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าผมไม่มีกระสุนเหลือที่จะไปเล่นแล้วหรือนาโนแล้ว
ผมเล่นปืนแล้วคุณไม่เล่นปืนเงี้ยหรอ อ๋อถ้าแบบว่าถ้าคุณจะเล่นด้วยคือคุณไม่มีปืนเล่นกับผมคือผมจะไม่สนุกถูกไหม
คือผมไม่มีกระสุนกันเลยครับไม่มีอะไรกันเลยอะตอนเนี้ยผมพูดกันตามตรงนะเพราะว่าผมทุ่มกันหมดจริงๆครับ เพราะว่าผมพูดกันตามในภาพว่าเผลอๆถ้าไม่ได้ตัดจบกับเขาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าของจะถึงแบบสู้ยันจบหรือเปล่า
ก็คือว่าถ้ายอมเล่นก็คือเหมือนฝั่งคุณจะไม่เล่นปืนใช่ไหมแต่ว่ากลัวฝั่งผมไม่สนุกถูกปะ
ตามประมาณนั้นคือผมพูดกันตามตรง
เขาจะขอให้เราไม่เล่นปืนแบบงงเลย
ไม่คือ
ไม่ไม่คุณฟังก่อนวันนี้เขาก็ไปยิงสกอตอยู่ถูกไหมครับวันนี้คุณได้ไปยิงไหม
คือ ผม
แล้วคุณจะบอกว่าไม่มีกระสุนได้ไง
ยิงสัก เออมันมีครับมันมีแค่คนสองคนนะครับแค่นั้นเลยนะแล้วมันมีแค่ในปืนครับ
ก็
แก๊งแล้วเรารู้ได้ไงว่าแก๊งผมมีกระสุน
มัน คือฝั่งผมไม่ได้รู้หรอกครับว่า LK มีกระสุนหรือไม่มีครับแต่แบบฝั่งผมก็คือพูดมุมฝั่งผม
ไม่มีครับไม่มีเหมือนกันแต่อยากเล่นปืนเหมือนกัน
ใช่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าแก๊งคุณไม่มีโธ่
คือผมพูดกันตามตรงนะว่า ผมอยากลอง แบบหาประสบการณ์กับ LK สักครั้งนะแต่ผมแบบอยากลองให้มันได้เต็มที่จริงๆครับแบบ ได้รู้ว่าแบบถ้าปืนวนแพ้อะไรแพ้เป็นยังไงแบบ ได้เรียนรู้มากกว่านี้ครับคือถ้าผมเล่นกันไปตอนเนี้ยถ้ากับว่า ผมไม่ได้อะไรเลยและ LK ก็ไม่น่าสนุกด้วยเพราะ
นัดเลยครับนัดมา
แล้วเมื่อไหร่พร้อมอะครับ
เออใช่ครับ
แล้วก็ระหว่างที่นัดอ่ะก็ห้ามมี story กับแก๊งอื่น ทำสัญญากับสภาก็ได้
จะมีรีกันอีกแล้ว
หืม
ถ้าเป็นตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มจากติดลบกัน มันจบกับ SC ของ support จากสภาแบบยังไม่หายติดลบเลยครับ เพราะยังให้คำตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามัน ลบอะครับ
ทำไมสีมันส้มน้ำเงินอย่างเงี้ยทุกคน คนดูดูดิ <coughs> ฝั่งนี้มัน พื้นส้มฝั่งนี้พื้นฟ้าส้มฟ้าส้มฟ้า ดูดิดูดิ เป็นเพราะอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ my goodness
เฮ้ยได้ยินเสียงพี่ปะฮัลโหล
ได้ยินครับพี่ได้ยินครับ
ได้ยินไหม
กูพูดตั้งนานคือเพิ่งได้ยินถูกไหม
ใช่ครับพี่ใช่
สวยน้อง
ไม่ก่อนอันนี้ได้ยินแต่ตอนเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เออพี่พูดอย่างนี้ คือตอนนี้เท่าที่ฟังมาเนี่ยพี่ขอพูดอย่างนี้ว่าทาง LK เนี่ยจะมาบอกว่าเขาผิดสัญญาอะไรเนี่ยพี่ยังคำเดิมว่าตอนนี้รัฐบาลไม่รับรู้ แต่หากในกรณีที่เทคบอกว่าเขาไม่ยืนยันว่าจะเล่นแน่นอนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นตอนไหนพี่ว่าตรงเนี้ยเรื่องนี้พี่ขอตัดทิ้งก่อนก็คือแยกย้ายกลับได้เลย แต่ออกไปเนี่ยก็อย่างที่บอกครับทุกคนเล่นกันมานานรู้อยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่การเทคมีระบุวันชัดเจนเนี่ยระหว่างนี้พี่สามารถบอกได้ว่าจะให้ LK ยุ่งกับเราก็ได้นึกออกไหมครับว่าเรามีระบุวันเล่นแล้วชัดเจน อันนี้เรา
ก็จริง
เดียวเนาะ
ครับครับเพราะฟังผมก็ไม่รู้เหมือนว่าจะ
ไม่แต่ถ้าออกไปเขาจะแทง
ก็ยังไม่นิ่ง
แทงกันได้นี่
โอเคแค่นั้นพี่ยืนยัน LK อย่างหนึ่งครับ LK ไม่มีเรื่องที่เป็น story ที่คิดว่าจะเป็น story จริงๆถูกไหมตอนนี้
อยากได้อันเนี้ยเพิ่งเอามาฉลาม
ไม่มี แยกย้ายเลยครับพี่ไปเลี้ยงลูกตรงกลางต่อโอเคเนาะ
ครับพี่
ไปแยกย้ายเลยครับ
ยังไม่เล่นวันนี้มันก็หาซื้อมาเรื่อยๆ
เอาลูกกูไปไหนหมดแล้วอะ
story เหรอ
อยากเล่นซาควิดเกม
ยังอยู่หรือเปล่าบับ
ต่อยโดนใครเนี่ยรู้ไหมน่ะเมื่อกี้น่ะ
บับอยู่ไหนบับ
งานฮึมงานนัว